กะสวัสดี เอฟ ซี เนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับบวงศรีสะเกษนะครับกะหลังจากที่ให้พี่ๆน้าๆเขาไปเล่นเกมนะครับในคลิปที่ผมลงนะครับแจก กรงต่อนกเขานะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งนะครับมีผู้ตอบถูกบ่เนาะครับเนาะ อ่านะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งว่าสิมีผู้ตอบถูกบ่นะครับจากที่ผมเลื่อนเบิ่งนะครับ ไอ้ผมเลื่อนเบิ่งนะครับ ก็มีพี่ตอบเข้ามาหลายก็ขอบคุณนะครับที่ เขามาเล่นเกมกันหลายคนนะครับหลาย ถึงสิบ่หลายมากนะครับแต่ว่าก็มีมาเล่นกันหลายคน ก็มีตอบถูกอยู่เนาะครับเนาะ เลขมัน เลขท้ายสองโต้ของใบแบงค์ร้อยนะครับกะสองหนึ่งเนาะครับเนาะสองหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้นะครับสองหนึ่ง แบงค์ร้อยนะครับ ก็มีผู้ตอบถูกอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมหาเบิ่งก่อนผมเลื่อนเบิ่งก่อนผมสิมาเฮ็ดคลิปประมาณห้านาทีนะครับมาไล่เบิ่งว่า ถ้าแม่นบ่มีคนถือ ผมก็ว่าสิเอารายชื่อพี่ๆที่ตอบเข้ามามาจับฉลากนะครับ แต่ว่ามีมีพี่ตอบถูกอยู่คนหนึ่งนะครับ อ่านะครับพี่บำรุงสุขแก้วนะครับเนาะสองหนึ่งนะครับ พี่บำรุงสุขแก้วนะครับพี่บำรุงสุขแก้วนะครับ นี่นะครับพี่บำรุงสุขแก้วเดี๋ยวผมจะโทรไปเลยนะครับโทรไปที่อยู่เรา นะครับเนาะ ศูนย์หกห้า ห้าแปดสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าพี่บำรุงสุขแก้ว กะยินดีนำพีเพิ่นนำเนาะครับเนาะ หกห้า แปด สองหนึ่ง ห้าศูนย์ห้านะครับ ได้รับกรงงามๆนะครับใบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่พี่พี่บำรุงบ่ครับ
ฮัลโหลครับ ครับผม
อ่าฟังอีสานรู้บ่เนาะ
ครับ
ไอพอดีพี่พี่ได้กรงเนาะเลขมันออกสองหนึ่งเลยจะโทรมาเอาที่อยู่
อ้าว
<laughs> ที่พี่เข้าไปตอบนะในในคลิปผมที่ผมลงในช่องครับ
อ๋อครับครับ อ๋อครับผม
พี่สมศักดิ์ครับอ่าว่าจะเอามาโทรมาที่อยู่ว่าจะจัดส่งให้วันนี้เลย
ครับครับเดี๋ยวพี่จดเลย
อ่าอ่า อ่าเอาชื่อให้หน่อย
หางเอา
ชื่อชื่อ
บำรุงสุขแก้วครับ
บำรุงสุขแก้วขออนุญาตอัดคลิปเนาะ
ครับครับ
ครับบ้านเลขที่พี่
ยี่สิบห้าทับสิบสาม
ยี่สิบห้าทับสิบสามหมู่
หมู่สาม
หมู่สามตำบล
สำนักท้อน
สำนัก
สำนักท้อน
ท้อนนี่ทอทหารหรือทอถุง
ทอทหารครับ
ท้อน อำเภอครับ
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
บ้านช้างจอระยอง รหัสไปรษณีย์พี่
สองหนึ่งหนึ่งสามศูนย์
สองหนึ่งหนึ่งสามศูนย์โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามาเล่น <laughs> อ่ามันหมานครับยังไงของไปถึงก็
ครับผมครับผม
ฝากลงเลกเกอร์เพิ่มก็ได้ถ้าพี่อยากให้มันเงาให้มันทนอะไรก็ค่อย
โอเคครับผม
ค่อยไปลงครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
อ่า นะครับก็ได้ไล่ซื้อพี่เพิ่นมาแล้วเนาะครับเนาะพี่บำรุงเนาะครับเนาะ อยู่ระยองเนาะครับ กะขอบคุณอีกเทื่อนึงครับขอบคุณหลายๆที่เขามาเล่นนะครับกะ อาจสิมีแจกพะเนียดนะครับเนาะก็มีพี่ๆหลายคนเพิ่นรอถ้าเล่นพะเนียดก็มีเนาะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปก็อยากขึ้น เพราะว่าผมก็ขายบ่วงนะครับบ่วงต่อนกอุปกรณ์นกเขาบางอย่างนะครับบ่ได้ขายแบบครบวงจรของนกเขาเนาะครับเนาะอาจสิ ผมอาจจะขายบ่วงนะครับ สำหรับกรงนะครับที่พี่ๆน้าๆนะครับคนไหนมักเนาะ อ่า ผมขอเกินอีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณ พี่สุทินหลายๆนะครับขอบคุณพี่สุทินอีกเทื่อนึงนะครับ ที่ให้กรงใบยางงามเลยครับมาแจก เอฟ ซี หรือสมาชิกที่เพิ่นเขามาตอบนะครับ กับผู้โชคดีกับพี่บำรุงนี่แหละครับกับที่โทรหาพี่เพิ่นเมื่อกี้นะครับเนาะนะครับกะขอบคุณอีกเทื่อนึงที่ติดตามช่องศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์สั่งสร้างเฮ็ดกรงไว้ให้นะครับขึ้นเบอร์เพิ่นไปให้กับเฟซเพิ่นไว้ให้นะครับเนาะ นะครับ แต่จังใดก็ ฝากพี่ บำรุงสุขแก้ว ถ้าแม่นจังใดก็แอดเฟซแอดหยังกันมาก็ได้นะครับเนาะอยากคุยนั่นคุยนี่ครับบ่บ่มีปัญหาครับ หรือว่าอยากได้คืนไปลองต่อนกสายดินก็ทักเข้ามาได้ครับ <laughs> คลิปนี้ก็คืนศรีสะเกษฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ